อยากรู้ว่าเราเคยดูคลิปวิดีโออะไรในแอป TikTok ไปบ้าง วิธีการไม่ยากเลยครับ ไปดูกันเลย เอาละครับเพื่อนๆเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับวิธีการดูประวัติการดูคลิปวิดีโอในแอปพลิเคชัน TikTok นะครับและถ้าใครอยากลบประวัตินั้นก็สามารถทำได้ครับอันดับแรกนะครับเราเข้าไปในแอปพลิเคชัน TikTok ของเราเลยครับ หลังจากที่เราเข้ามาในแอปพลิเคชัน TikTok แล้วนะครับให้เพื่อนๆสังเกตที่เมนูด้านล่างครับจากนั้นให้เราไปที่เมนูโปรไฟล์ที่อยู่มุมขวาล่างนะครับกดเข้าไปเลยครับ หลังจากเข้ามาในเมนูโปรไฟล์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบัญชีของเรานั่นเองนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆสังเกตที่3ขีดที่อยู่บริเวณมุมขวาบนตรงนี้นะครับจากนั้นให้กดเข้าไปที่3ขีดเลยครับ หลังจากกดที่3ขีดแล้วนะครับมันจะมีเมนู pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ครับจากนั้นให้เราเลือกที่เมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับกดเข้าไปเลย หลังจากที่เราเข้ามาในเมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวแล้วนะครับให้คุณผู้ชมเลื่อนหาเมนูประวัติการดูนั่นเองนะครับก็คือเมนูนี้นี่เองนะครับเข้าไปเลยครับ หลังจากเข้ามาในเมนูประวัติการดูแล้วนะครับในกรณีที่เพื่อนๆเข้าใช้งานครั้งแรกเนี่ยจะต้องเปิดการบันทึกประวัติการดูก่อนนะครับโดยให้เราเข้าไปที่สัญลักษณ์ฟันเฟืองที่อยู่บริเวณมุมขวาบนตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วมันจะมีเมนู pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ครับในหัวข้อแรกนะครับประวัติการดูในประวัติการดูนี้จะเป็นการเก็บประวัติการดูคลิปวิดีโอในแอปพลิเคชัน TikTok ของเราภายใน 7 วันนั่นเองนะครับซึ่งถ้าฟังก์ชันนี้ของเพื่อนๆยังปิดอยู่นะครับให้ทำการเปิดให้เป็นสีเขียวแบบนายตึงหนืดแบบนี้เลยนะครับเพียงเท่านี้นะครับเวลาเราดูคลิปวิดีโอในแอป TikTok เนี่ยมันก็จะเก็บประวัติไว้ในนี้หมดเลยครับต่อไปเราอยากมาย้อนดูว่าเราเคยดูคลิปวิดีโอไหนในแอป TikTok ไปบ้างก็สามารถย้อนกลับมาดูในนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ต้องการให้แอป TikTok เก็บประวัติการดูคลิปของเราหรือว่าต้องการลบประวัติการดูคลิปวิดีโอเก่าๆของเราในแอป TikTok เนี่ยสามารถทำได้ครับโดยเข้ามาที่เดียวกันเลยครับก็คือประวัติการดูคลิปนะครับจากนั้นก็เข้าไปที่สัญลักษณ์ฟันเฟืองที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีเมนู pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าใครอยากลบประวัติก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เลือกที่เมนูลบประวัติเลยครับ จากนั้นมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เรายืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับเราก็กดที่ปุ่มล้างได้เลย เรียบร้อยครับเพียงเท่านี้ประวัติคลิปวิดีโอที่เราเคยดูก่อนหน้านี้มันก็จะถูกลบไปแล้วครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้มันบันทึกเก็บประวัติเลยก็เข้าไปที่เดิมครับสัญลักษณ์ฟันเฟืองบริเวณมุมขวาบนนะครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของประวัติการดูเราก็กดปิดเลยครับ เพียงเท่านี้ทางแอป TikTok ก็จะไม่เก็บประวัติการดูแล้วครับ นี่ก็เป็นวิธีการเช็คประวัติการดูคลิปวิดีโอในแอปพลิเคชัน TikTok นะครับ หรือว่าใครอยากปิดการเก็บประวัติก็สามารถทำได้ในที่เดียวกันเลยครับผม หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใช้งานแอปพลิเคชัน TikTok ทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่เพื่อนๆได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ นายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆ แบบนี้มาฝากเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ